ทีมงาน ตรวจสอบท่านโฆษกกองทัพบกสักนิดหนึ่ง ว่า ปฏิบัติการเรื่องการถอนอาวุธเนี่ย ของฝั่งกัมพูชาซึ่งเมื่อคืนนี้ present อย่างหนักเลย
ค่ะเริ่มถอนแล้ว
present อย่างหนักเลย ว่ามีการถอน ในความเป็นจริงเนี่ยเป็นอย่างไร
គោលបំណង ទាំងនេះ យើងបានឯកភាពចំពោះ ជំហានដូច ខាងក្រោម
เหมือนกับแสดงให้เห็นเลยว่านี่ถอนแล้วนะ
ដើម្បី
ค่ะ
นี่ หลังจากลงนามเมื่อวานก็บอกว่าจะเกิดการถอนอาวุธทันทีเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมา กัมพูชาเนี่ย present อย่างหนักมาก ตั้งแต่สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นเลย แล้วก็ไลฟ์สดเลย ใช้เพจของฮุนเซนซะด้วยนะ นี่ไงสื่อกัมพูชาก็นำเสนอเป็นเรื่องใหญ่เช่นเดียวกันเนี่ยท่านผู้ชม เป็นต้นว่าสื่อแคมโบเดียเนสเนี่ยเขาว่ายังไง
กัมพูชาได้เริ่มถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ระยะแรกบางส่วนจากพื้นที่ขัดแย้งบริเวณชายแดนเพื่อกลับสู่ฐานทัพเดิมภายใต้การสังเกตการณ์ของทีมผู้สังเกตการณ์ของ AOT ค่ะ การปรับกำลังอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ดังกล่าว
ជា រូបភាព ទាំងស្រុង ដែល ស្ថិត នៅក្នុង ស្រុក ជាំក្សាន្តនៃ ខេត្តព្រះវិហារ
เกิดขึ้นหลังจากการลงนามถ้อยแถลงร่วมผลการหารือระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูล
ដែលជា ការកែ សម្រួល យុទ្ធភករណ៍ និងអាវុធ ធុនធ្ងន់ មួយ ផ្នែក នៅជំហានទី 1ដែល ជានិមិត្ត រូបរបស់
นายกรัฐมนตรีไทย กับนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อเช้าวานนี้
កងទ័ព កម្ពុជា និង ថៃ ក្រោម ការសង្កេតការណ៍ របស់ ក្រុម អ្នកសង្កេតការណ៍ អាស៊ានដែល ហៅកាត់ថា
โดยมีนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนร่วมเป็นสักขีพยาน
AOT ហើយ ខ្ញុំបាទ ប្រទេស ម៉ាឡេស៊ី នៅ ទីក្រុង កូឡាឡាំពួរ ប្រទេស ម៉ាឡេស៊ី
สื่อกัมพูชาบอกต่อไปว่ายังไงโดยเฉพาะ fake news เนี่ยอันนี้สำคัญ
ការ ចុះហត្ថលេ ខាកិច្ច ព្រមព្រៀង សន្តិភាព កម្ពុជា ថៃ ប្រព្រឹត្តទៅ
ค่ะบอกว่าหลังจากความตึงเครียดเกือบครึ่งปีและต่อสู้กันด้วยอาวุธ 5 วันในเดือนกรกฎาคมปีนี้กัมพูชาและไทยได้บรรลุความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ด้วยการบรรลุข้อตกลงซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่นำพาทั้งสองประเทศสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ដោយ ជោគជ័យ។ ទស្សនិកជន ជាទី មេត្រី សកម្មភាព ដែលខ្ញុំបាទធ្វើ សេចក្តី រាយការណ៍ ចេញពី ភូមិ ធម្មជាតិ
และประชาชนกัมพูชาและไทย
ឃុំ ត្រអែប ស្រុក ជាំក្សាន្ត ខេត្តព្រះវិហារ
ยังเป็นเส้นทางสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในฐานะเพื่อนบ้าน
សកម្មភាពដែល ទស្សនិកជន បានឃើញ នាពេលនេះ
และสร้างโอกาสให้ทั้งสองประเทศอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
គឺជា សកម្ម
កម្ពុជា
และเจริญรุ่งเรือง
និង ព្រះរាជាណាចក្រ ថៃ
กัมพูชาขอเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการปฏิบัติตามแถลงการร่วม
ដើម្បី សម្រេច បាន នូវ គម្រោង គោលបំណង ទាំងនេះ យើង បាន ឯកភាព ចំពោះ ជំហាន ដូច ខាងក្រោម
ที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงสันติภาพนี้โดยสมบูรณ์และซื่อสัตย์
ដើម្បីធានា ការអនុវត្ត បទ ឈប់បាញ់ ឲ្យបាន ពេញលេញ និង មានប្រសិទ្ធភាព
และจะยังคงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับประเทศไทยและพันธมิตรทุกฝ่ายเพื่อให้แน่ใจว่าสันติภาพนี้จะยั่งยืนและนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรม
និង ស្ដារ ឡើងវិញ នូវ សន្តិភា ព សន្តិសុខ និង ស្ថិរភាព នៅតំបន់ ព្រំដែន អនុវត្ត ការបន្ធូរ បន្ថយភាព តានតឹង ផ្នែក យោធា ក្រោម
ให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะ
เนี่ยคลิปนี้
ការសង្កេត និងការផ្ទៀងផ្ទាត់ របស់ AOT
ถึงขนาดใช้เพจ Facebook ของฮุนเซนไลฟ์เลยอ่ะ
ដោយ រួម បញ្ចូល ទាំងការដក អាវុធ
ค่ะ
แปลว่าฮุนเซนเนี่ยจะต้องให้
និង ឧបករណ៍ បំផ្លិច បំផ្លាញ ធុនធ្ងន់
รหัส
ចេញពីព្រំដែននិង បញ្ជូនត្រឡប់ទៅ
ให้คนไปไลฟ์นะ
ค่ะ
เพราะไม่ใช่เป็นการแชร์นั่นน่ะใช่ไหม
ទីតាំង មូលដ្ឋាន យោធា ដូចដើម
ใช่ค่ะเป็น
เป็นการไลฟ์เอง
វិញ និង
ขึ้นไลฟ์เลยค่ะ
เลยใช่ไหม ซึ่งคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ฮุนเซนจะเป็นคนไลฟ์อ่ะ ถูกไหม
ค่ะ
แปลว่าต้องให้รหัส ทีมงานไปไลฟ์เลยนะเนี่ย มีความตื่นเต้นมากกับการแสดงออก
ប្រទេស ម៉ាឡេស៊ីនៅទីក្រុងកូឡាឡាំ ពួរប្រទេស ម៉ាឡេស៊ីការចុះហ
คำถามก็คือ AOT เนี่ยตั้งเมื่อไหร่เนี่ย คือ ทราบว่าจะตั้งเมื่อวานแหละ AOT AOT ต่างจาก IoT ยังไง
ค่ะ AO
IoT คือผู้สังเกตการชั่วคราว
ค่ะ
เท่านั้นเอง ซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยทูตทหาร
ទស្សនិកជនជាទី មេត្រី សកម្មភាព ដែលខ្ញុំបាទធ្វើ សេចក្តី រាយការណ៍ ចេញពី
ของอาเซียน 8 ชาติ ยกเว้นไทยกับกัมพูชา
ឃុំស្រអែម ស្រុក ជាំក្សាន្តខេត្តព្រះវិហារ
ซึ่งเราเห็นก่อนหน้านี้ ปัญหาก็คือตามข้อตกลง
សកម្មភាពដែល ទស្សនិកជនបានឃើញ នាពេលនេះ
ไทยกัมพูชาเนี่ย
គឺជា សកម្មភាព នៃ ការកែសម្រួលយុទ្ធោបករណ៍
ที่ลงนามกันไปที่กัวลาลัมเปอร์ มันมีกำหนดเรื่อง
និងការដកអាវុធ
AOT
ค่ะ
ធុនធ្ងន់ជានិមិត្ត រូប
AOT เนี่ยมันจะเป็นไม่ใช่ชั่วคราวแล้ว
ហើយនេះ ក៏ជា សញ្ញា នៃពន្លឺ សន្តិភាព
หมายถึงการถอนอาวุธ
ចាប់ផ្ដើមភ្លឺឡើង បន្តិចម្ដង បន្តិចម្ដងហើយ
หรือ ทุ่นระเบิดเนี่ย มันจะต้องผ่านการสังเกตการของ AOT
ទីនេះ ហើយ ជាទី ដែលកងទ័ព ជួរមុខនៃប្រទេសកម្ពុជានិង
ค่ะ
ข้อนี้ก็เลยเกิดข้อสงสัย
ថៃ បាន អនុវត្តយ៉ាងសកម្ម ដ៏មាន អត្ថន័យបំផុត
ฮุนเซนกับกัมพูชาเนี่ยไวราวกับจรวด
គឺការ កែសម្រួលយុទ្ធោបករណ៍និង ការ ដកអាវុធ ធុនធ្ងន់ជានិមិត្តរូប
AOT ตั้งตอนไหนเนี่ย คือจะต้องมี
ស្រប ពេល
AOT ของสองชาติ
ព្រមព្រមគ្នា នៅ ម៉ោង 9:00 នាទី
อันและของเราอยู่ไหน
ហើយមុននឹងការ កែសម្រួល យុទ្ធោបករណ៍ក៏ដូចជាការដកអាវុធធុនធ្ងន់ជា និមិត្តរូបនេះ
AOT ของฝั่งไทยอ่ะ นี่เขา present กับ AOT เลยนะเมื่อวานเนี่ย
គឺ មានការ សង្កេតការណ៍យ៉ាង
ค่ะ
เห็นภาพเจ้าหน้าที่
ល្អិតល្អន់ ពី AOT
AOT ไหม
ផ្សេង
นี่ไง
មានន័យថា ដក ពីទីតាំងចំនួន
มารวมกลุ่มกันเยอะมากนะคะ
ទៅធ្វើឲ្យ ផ្សេង ស្របតាមកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពកម្ពុជាថៃដែលនឹងចាប់ផ្ដើមនាពេលបន្តិចទៀតនេះ
คือเรียกมาดูเลยอ่ะ พยายามจะแสดงให้เห็น
គឺ ធ្វើដំណើរ សន្សឹមសន្សឹម
ว่า
ចេញពី ភូមិ ធម្មជាតិ ឃុំ ស្រែមស្រុក ជាំក្សាន្ត ខេត្តព្រះវិហារ
พร้อมจะปฏิบัติตาม คำประกาศสู่สันติภาพ อย่างเต็มที่นี่แสดง present ขนาดนี้เลย
ទោះបីជា ការ ដកថយនៅយុទ្ធោបករណ៍រៀងៗខ្លួនស្របសកម្មភាពដែលទស្សនិកជនបានឃើញនា ពេលនេះ
นี่ไงท่านผู้ชม
គឺជាសកម្មភាពនៃការកែសម្រួលយុទ្ធោបករណ៍និងការដកអាវុធធុន ធ្ងន់ជា និមិត្តរូប
ในส่วนประเทศไทยอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ហើយនេះក៏ជា សញ្ញានៃ ពន្លឺ សន្តិភាព
คือ การดำเนินการเนี่ยมันก็ต้องทำทั้งสองฝั่งนะ
ចាប់ផ្ដើមភ្លឺឡើងបន្តិចម្ដង បន្តិចម្ដងហើយ
รวมทั้ง จะต้องมี AOT ด้วยทางฝั่งนี้
ទីនេះ ហើយ ជា ទីដែលកងទ័ពជួរមុខនៃប្រទេសកម្ពុជានិងថៃបានអនុវត្ត យ៉ាង សកម្មដ៏មានអត្ថន័យបំផុតគឺការកែសម្រួលយុទ្ធោបករណ៍និង ការដក អាវុធធុន ធ្ងន់ជានិមិត្តរូប
มันยังไง ระหว่างดูตรงนี้ไป ย้อนกลับไป
ស្របពេល
ถ้าฟังจากนายกรัฐมนตรีก็ดีมีเสียงไหม
ព្រម ព្រមគ្នា នៅម៉ោង 9:00នាទីហើយមុននឹងការ កែសម្រួល យុទ្ធោប
อย่างที่บอกว่า นี่เป็นขั้นตอนซึ่งจะเดินเราต้องดู ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศหรือนายกก็คือ จะต้องปฏิบัติ4ข้อนี้
ค่ะ
แล้วจะนำมาซึ่งการคืนเชลยศึก18คน ที่ควบคุมตัวไว้ ตั้งแต่ช่วงวันหยุดยิง28กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะ มีเสียงนายรัฐมนตรีไหม เอาตอนกลับมาก็ได้ หรือตอนไหนเอาฟังดู
มีโอกาสได้เจอกับ คุณมาเน็ตนายกกัมพูชาเนี่ยได้มีโอกาสคุยกันแบบ2 ต่อ 2แบบเปิดใจอะไรยังไงไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกัน2 ต่อ 2นะครับ แต่ว่า วันนี้หลังจากที่เราได้ ลงนามในเรื่องของปฏิญญาแล้วเนี่ยนะครับก็คิดว่าคงจะต้องมีการพูดคุยกันมากขึ้น เพราะว่าแต่ละประเทศเราก็ต้องพยายามที่จะทำให้การปฏิบัติตาม เงื่อนไขที่อยู่ในปฏิญญาเนี่ยได้รับการปฏิบัติโดยเร็วเพื่อจะได้นำไปสู่การยกระดับของสถานการณ์ให้มันเกิดความเป็น สันติภาพ ให้เร็วที่สุดนะครับยังมีอีกหลายขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการไปนะครับทีมเจรจาได้พูดคุยเขาจะมีขั้นตอนที่ จะทางฝ่ายกัมพูชาจะเริ่มปฏิบัติ 1 2 3 4 5 ไทยก็จะ หลังจากเห็น ประเมินเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำ1 2 3 4 5แล้วมันก็จะทำควบคู่กันไปนะครับ ก็ต้องปฏิบัติก่อน ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนั้นก่อน มันก็เปรียบเสมือนได้ว่าการบรรลุเงื่อนไขในปฏิญญาครั้งนี้เนี่ยก็ทำ ภายใต้การรับรู้รับทราบ ของประชาคมอาเซียนแล้วก็มีท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็เท่ากับว่า ทั้งโลกก็ได้รับรู้ถึง ข้อตกลงในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้าเป็น เราก็คงไม่กล้าที่จะ ทำอะไรให้มันนอกเหนือหรือไม่ปฏิบัติตามนะครับ
ข้อที่หนึ่งถอนอาวุธ
ค่ะ
ข้อที่สอง เก็บทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิดค่ะ
ข้อที่สาม ร่วมกันปราบปรามสแกมเมอร์ อันนี้อาจจะเป็นนามธรรมหน่อย
ค่ะ
ที่จะทำทันทีจะทำได้เร็วขนาดไหนยังไงโดยเฉพาะกับกัมพูชาซึ่งถูกเรียกว่าเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ในขณะนี้ ข้อที่สี่จัดระเบียบชายแดน ซึ่งก็หมายถึงการปรับการถือครองที่ดิน เป็นผลมาจาก JBC ก่อนหน้า ซึ่งตกลงกันว่าจะทำหลักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักหมุดที่ 42 ถึง 47 โดยจะทำระยะทางแต่ละจุดที่เป็นหลักหมุดชั่วคราว 25 ถึง 50 เมตร รวมแล้วเนี่ยจากหลักหมุดที่ 46 ถึง 47 จะต้องทำหลักหมุดชั่วคราวเพื่อจะทำให้เห็นเส้นชัดเจน ว่า เส้นที่ไทยอ้างเอง เส้นที่กัมพูชาอ้างเอง แล้วเส้นที่จะทำหลักหมุดชั่วคราวจะอยู่ตรงไหนอย่างไร ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเนี่ย จะเริ่มดำเนินการในเร็ววันนี้แล้วอันนี้คือการจัดระเบียบในส่วนของการถือครองที่ดิน แล้วก็ใช้คำว่าเมื่อได้เส้นชัดเจนเมื่อทำหลักหมุดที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 ่ว่านี้ จะเห็นเลยว่าพื้นที่ซึ่ง มีบ้านมีชาวกัมพูชามาอยู่ เป็นการล้ำอธิปไตยหรือไม่ประการใด เพื่อจะได้ปรับการถือครองที่ดิน กัมพูชาเขาขอให้ใช้คำแค่นี้ ไม่ขอให้ใช้คำว่าคือขออย่าใช้คำว่าโยกย้ายคน
ค่ะ
ให้ใช้คำว่าปรับการถือครองที่ดินอันนี้คือข้อที่สี่ ตะกี้พูดถึงฮุนเซนที่เมื่อคืนนี้ ปฏิบัติการในการโชว์ผลงานอย่างหนักว่าเริ่มแล้วนะเขมร เริ่มถอนอาวุธแล้ว ไลฟ์สดก็ดี
ค่ะ
สื่อกัมพูชานำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องคึกคักก็ดี เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
พลเอก สวัสดิ์ทัศนาสวนะคะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาค่ะพูดถึงฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเรื่องที่ไปถ่ายทอดสดย้ายยุทโธปกรณ์และอาวุธหนักบางส่วนบอกว่าถ้าเป็นการถอนจริงก็เป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะตามแนวชายแดนก็จะเกิดความสงบเรียบร้อยแต่ต้องไม่ไว้วางใจกัมพูชาเราต้องมีการตรวจสอบมีการเช็คกับเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันข่าวก่อนอาจจะถอนเพื่อเป็นภาพข่าวหรือไม่ท่านถามแบบนี้นะคะถอนจริงหรือเปล่า คืออย่าไปไว้วางใจเต็มที่ ส่วนการถอนยุทโธปกรณ์ครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การปล่อยตัวเชลยศึก 18 คนหรือไม่ท่านก็ตอบคำถามเรื่องนี้บอกว่าต้องให้กัมพูชาทำตามข้อตกลงให้ครบถ้วนก่อนตามกระบวนการเราถึงจะยอมปล่อยแต่ถ้าเป็นไปตามข้อตกลงเป็นไปตามกติกาก็ไม่มีปัญหาแต่ที่สำคัญคือเขาต้องทำด้วยความจริงใจและเกิดขึ้นจริงก่อน ทีนี้จุดที่จะวัดได้คืออะไรท่านบอกว่าจุดที่จะวัดได้ว่ากัมพูชาจะทำตามข้อตกลงก็ต้องไปตรวจสอบข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆผมมั่นใจว่าทหารในพื้นที่ดูแลอยู่เราน่าจะไม่เสียเปรียบค่ะ
อ้าว เดี๋ยวตามกันดู คือตอนนี้รอจากกองทัพบก แล้วก็กองทัพไทย คือ ปฏิบัติการนี้มันก็ต้องเห็นภาพใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าหวังว่าจะนำไปสู่สันติภาพ คือข้อสำคัญ มันจะต้องมีการมอนิเตอร์ว่าฝั่งกัมพูชาได้ปฏิบัติตาม4ข้อ ซึ่ง ข้ออื่นเนี่ย มันจะ ใช้เวลา
ค่ะ
แต่ข้อถอนอาวุธหนักเนี่ยมันจะชัดเลย
ค่ะ
แล้วที่แถลงร่วมกันก็บอกจะทำทันทีหลังจากการลงนามถูกไหม กัมพูชา ภูมิใจเสนอ
ค่ะ
present อย่างหนักเลย แต่ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง และเราตกลงยังไง จะต้องประเมินกันระดับไหน อันนี้ต้องตามกันดู แต่ก็อย่างที่ว่าBM 21อยู่ไหนเนี่ย ไอ้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างหนักอันนี้รถถังใช่ไหมตะเกีย
เห็นแต่รถถังค่ะแล้วเห็นบอกมี2คันด้วยนะคะ
อันนี้ Army Military Force เขาอ้างมา
ค่ะ
ในทำนองว่าสร้างภาพลวงโลกอีกแล้วเหรอ ใช่ไหม
ค่ะ